อันนี้ก็สองกระถางนี่ค่ะสวยมากเลยค่ะ นี่ก็แอบถ่ายเหมือนกัน <laughs> แต่ในบ้านนี่แหละค่ะ โอ้เจ้าของก็หวงมากเลย เป็นไม้มงคลนะคะพี่น้อง โอ้ยข่อยละลักทายแล้วเด้นี่ ขโมยเพื่อนขโมยทายจ้า งามเมื่อยังนี่เนี่ยงามคักบ่ งามไม่หลีก็ยังวะ ข่อยสิลากเราเมื่อปลูกบ้านข่อยอยู่ <laughs> ขอยังไงเราก็บ่ให้เดี๋ยวย่านได้ลากเขาอยู่เด้อนี่เด้อ มันงามแหม ใบมันน่ะแหม งามคัก งามอีหลี เดี๋ยวสิซื้อของมากำนำเราอยู่ดอก กำนำใจเราพอได้เราใจอ่อน เดี๋ยวสิขอเราให้ได้โอ้ยของงามของมากเลยต้นเนี่ย ซื้อหยังบ่ฮู้พี่น้อง ถูกใจข่อยแฮง เนี่ย งามอีหลีก็ยังวะ สวยเนาะ จ้ะคลิปนี้ก็อย่าลืมเด้อพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ยายเรียนด้วยนะคะ